โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแพลตฟอร์มในการลงทุนนะครับหาเงินเข้าบัญชีธนาคารจาก เหรียญคริปโตนะครับจะเอามาฝากเพื่อนๆกันเนาะก็สำหรับแพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ฝากถอนนะครับผ่านกระเป๋าคริปโตนะตรงนี้ถ้าใครที่มีเหรียญ TRX นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมลงทุนกับ ทางแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวไปเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะก็ น่าประหลาดใจอยู่ตรงที่ว่าณปัจจุบันวันนี้ก็ยังไม่ปิดตัวลงนะครับผมถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ค่อนข้างทนทานมากๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะว่าแพลตฟอร์มตัวนี้มันลงทุนเท่าไหร่แล้วก็ปันผลกำไรเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะกดลิ้งค์สมัครใต้ล่างคลิปได้นะครับผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยละการสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเนาะทีนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับตัวนี้ฟรีด้วยนะอืม ก็ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมมากดรับกันด้วยนะก็เดี๋ยวผมเข้าอีกรหัสหนึ่งแล้วกดรับให้ดูนะครับ อ่าโอเคก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครใหม่เนาะก็แค่รอให้ไอ้ตรงเนี้ยมัน มาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอครบร้อยปุ๊บเพื่อนๆกดคำว่า withdraw earning ตรงนี้ นะครับอ่ะพอมาแบบนี้ปุ๊บเราย้อนกลับมาที่หน้าหลักนะครับปุ๊บแบบนี้เห็นปะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเพื่อนๆจะได้รับยอดเงินมาตรงนี้ละนะครับ นี่เห็นไหมจะได้มา ห้า TRX แบบฟรีๆนะครับนี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะกดถอนได้เลยนะครับเพราะว่าการถอนเงินขั้นต่ำของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้า TRX เนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไป copy กระเป๋า TRX มาถอนได้นะครับก็เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันนะครับอ่าผมก็ไป copy address ของผมมาเนาะแล้วผมก็จะกด submit แบบนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่อ่า Telegram username นะครับแล้วก็กด confirm ได้เลยโอเคก็ตอนนี้ผมก็ทำการ withdraw ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็มาลุ้นดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้เป็นเงินฟรีนะก็ ลองมาถอนกันดูได้นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไรอยู่แล้วนะ อ่าทีนี้กลับมาที่รหัสหลักเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของการลงทุนนะก็จะอยู่อ่าตรงไหนวะอยู่ในหมวดของการ earn coin ตรงนี้นะครับนี่ก็กดเข้ามาแบบนี้ ปึ๊บเห็นปะมันก็จะมีให้เราเลือกลงทุนอยู่สามสกุลเงินนะครับก็จะมี ยู เอส ดี ที TRX นะครับแล้วก็ ที วี เอส นี่น่าจะเป็นเหรียญของทางเว็บเขาเองนะก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นว่าให้อัตรา ปันผลเนี่ยสูงกว่าใครเขาเลยนะครับก็อาจจะต้องการโปรโมทเหรียญของตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะครับอ่าตรงนี้ก็ ใครสะดวกอันไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับส่วนตัวก็น่าจะเป็น TRX ก็ดีนะนี่ trx เห็นปะเราสามารถที่จะ เลือกลงได้นะครับสามรูปแบบเนาะคือตามความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้เลยถ้าสมมุติว่าเอ่อเพื่อนๆอยากจะ แบบเสี่ยงน้อยนะครับก็ลงแบบหนึ่ง day ตรงนี้นะครับก็สามารถลงได้ตั้งแต่ สิบห้า trx ถึง หนึ่งหมื่น trx อย่างผมมี หนึ่งร้อย trx เนี่ยผมก็จะได้นะครับในส่วนของอ่า ปันผลอยู่ที่ หนึ่ง trx นะครับก็คือร้อยละหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นสิบวันก็จะเป็น ร้อยละสิบห้านะครับแต่ถ้าเป็นยี่สิบวันก็จะเป็นร้อยละสี่สิบนะครับแต่ว่าความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าครบสิบวันเนี่ย ปันผลมันถึงจ่ายออกมาอันนี้มันก็จะเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวันเดียวคือเราจ่ายปันผลเลยอันนี้มันก็จะเสี่ยงน้อยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ อ่าก็เมื่อกี้ถอนรหัสลองไปแล้วทีนี้เดี๋ยวผมมาถอนรหัสหลักบ้างดีกว่า นะครับก็รหัสหลักผมมีอยู่หนึ่งร้อยนะผมจะถอนหมดเลย นี่แล้วผมก็จะวาง address trx ไปแบบนี้ก็จะโดนค่าธรรมเนียมไปนิดนึงโดนไปสอง trx ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่าโอเคก็อ่าตอนนี้ถอนไปแล้วนะจะสังเกตว่าเอ่อผมเคยรีวิวไปรอบนึงเนาะเนี่ยเห็นปะผมเคยถอนไปตั้งแต่สองพันยี่สิบสี่เดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดนะครับตอนนั้นถอนไปสองร้อย trx นะครับก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่นานขนาดนี้นะสำหรับเว็บนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรเลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพาดูไอเหรียญของ tvs สักหน่อยแล้วกันเนาะเหรียญ tvs เนี่ยถ้าสมมติว่าเราฝากหนึ่งร้อยเราจะได้ปันผลต่อวันเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แล้วถ้าเราฝากอ่ายี่สิบ day ก็จะได้ สี่สิบแปด ก็คือเยอะเยอะกว่าสองเหรียญนะครับก็คือมันเป็นเหรียญของเขาเองอะเนาะก็ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับความเสี่ยงว่าใครจะ รับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของการฝากก็ไม่ได้ยากนะตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะฝากเป็นไรอย่างเช่นถ้าฝาก trx ก็ copy ไปฝากขั้นต่ำสิบห้า trx มันก็จะเข้ามาให้ออโต้นะครับถ้าเกิดไม่ออโต้ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อไปยังฝ่ายบริการลูกค้าได้นะด้านบนขวาเนี่ย จะมี Telegram อะไรอยู่ก็ สามารถที่จะกดไปได้นะครับแต่ตรงนี้ผมไม่เคยมีปัญหานะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ swap เหรียญนะครับเผื่อเพื่อนอยากจะ swap ยู เอส ดี ที ไปเป็น trx trx ไปเป็น ยู เอส ดี ที ก็สามารถที่จะทำได้ นะครับ โอเคแล้วก็อย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรมีเรื่องของ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี นี่เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน นะครับก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเชิญเพื่อนก็ เข้ามาทำได้ประมาณนี้เลย โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บนี้เนาะใครที่สนใจนะครับ ก็ลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับ เปิดมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว แล้วก็ใครที่เป็นสายฟรีนะ ก็จะได้ ห้า TRX ฟรี ก็ลองสมัครเข้ามาแล้วลองถอนกันดูว่าได้ไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของโชกุนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ